ต่อไปสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเสนอข่าว ซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ มหาเถรสมาคมมีมติให้วัดไทยทั่วโลก จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ ห้า สปสปรับหลักเกณฑ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ใช้ภายในจังหวัดตามภูมิลำเนาได้ ขยายสิทธิ์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แพทย์ประจำทำเนียบขาวรายงานสุขภาพของผู้นำสหรัฐดีขึ้น และไม่มีอาการโรคโควิด สิบเก้า ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เทนนิสแกรนด์สแลมเฟรนช์โอเพ่น สองพันยี่สิบ โนวัค ยอโควิช มือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบีย ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ลุ้นแชมป์สมัยที่สอง ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
มหาเถรสมาคมมีมติให้วัดไทยทั่วโลก จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ ห้า นายณรงค์ทรงอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่า ที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แจ้งเจ้าคณะจังหวัดในเขตปกครองวัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักร และวัดไทยในต่างประเทศ จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปด นาฬิกา และจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปด นาฬิกา โดยพร้อมเพรียงกัน
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จัดงานทัศถิตในดวงใจนิรันดร์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ นางสาวสมพิศวงศ์ปัญญา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล่าวว่า การจัดงานดังกล่าวเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณ พระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจของพระองค์ ด้านการเกษตร พร้อมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกา ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย อาทิ นิทรรศการทัศถิตในดวงใจนิรันดร์ นำเสนอพระราชกรณียกิจด้านการเกษตร ตลอดการครองราชย์กว่า เจ็ดสิบ ปี พร้อมเปิดตัวครั้งแรกกับภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง มหัศจรรย์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำการเกษตรเศรษฐกิจพอเพียง และเลือกซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัย ผลิตผลเกษตรอินทรีย์ มีคุณภาพกว่า สองร้อย บูธ สอบถามได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าสองเก้า สองสองหนึ่งสอง ถึง หนึ่งสาม ศูนย์เก้าสี่ หกสี่เก้า สองสามสามสาม
สบสปรับหลักเกณฑ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันใช้ภายในจังหวัดตามภูมิลำเนาได้ขยายสิทธิ์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เปิดเผยผลการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบส ครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่า ที่ประชุมสบสเห็นชอบการปรับปรุงโครงการเราเที่ยวด้วยกันและโครงการกำลังใจโดยอนุมัติขยายระยะเวลาดำเนินการทั้งสองโครงการจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะเดียวกันยังอนุมัติให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันสามารถใช้บริการโรงแรมที่พักและใช้ e-voucher สำหรับค่าสนับสนุนอาหารค่าเข้าชมแหล่งท่องเที่ยวค่าสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในจังหวัดภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านได้
ตรงนี้สามารถดำเนินการได้แต่ว่าต้องเข้าครม.ถ้าตรงนี้ผ่านครม.ก็ สามหมื่น บาทต่อคน สามจุดเจ็ด ล้านคนเอาเป็นคร่าวๆ สี่ ล้านคนก็ประมาณสัก แสนสองหมื่น ล้านที่จะเข้าสู่ระบบ สามเดือนจากเนี้ยรวมๆกันแล้วก็จะมีเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนไทยผู้ประกอบการไทยได้ใช้ประโยชน์หรือประคับประคองในช่วงที่เรายังเปิดประเทศได้ไม่เต็มที่ทั้งหมดแล้วก็ประมาณ สองแสนล้าน
นอกจากนี้อนุมัติให้เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนและเจ้าหน้าที่หัวหน้างานสาธารณสุขมูลฐานและงานสุขภาพภาคประชาชนระดับจังหวัดและระดับอำเภอกระทรวงสาธารณสุข สองพันหกร้อยสิบห้า คนเข้าร่วมโครงการกำลังใจได้ขณะเดียวกันสบสได้อนุมัติการเบิกจ่ายงบประมาณดำเนินโครงการกำลังใจและเราเที่ยวด้วยกันจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ส่วนประเด็นการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรกเดินทางเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ต ที่ประชุมสบสยังไม่มีการพิจารณา ต้องรอรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ ขณะที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคาดว่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยล็อตแรกหลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เปิดเผยว่าการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไทยล็อตแรกจะเลื่อนไปหลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม โดยยังคงมาตรการเดิมที่ได้หารือกันในที่ประชุมสบคก่อนหน้านี้ ซึ่งได้รับการประสานจากพื้นที่ว่าระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ เป็นช่วงเทศกาลกินเจ จะมีคนไทยเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจำนวนมาก จึงขอให้ชะลอการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติออกไปก่อน นอกจากนี้ในที่ประชุมสบส ได้หารือถึงประเด็นนักธุรกิจ จะขอผ่อนเกณฑ์เข้ากักกันเพื่อเฝ้าระวังโรค ซึ่งต้องหารือกันอีกครั้งในที่ประชุมสบค ขณะที่สถานการณ์การลักลอบเข้าประเทศตามชายแดน พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ยอมรับว่า ขณะนี้มีการลักลอบเข้าไทย แต่สามารถจับกุมดำเนินคดีได้ทั้งหมด ซึ่งสถานการณ์การติดเชื้อภายในประเทศเมียนมาแม้ลดลง แต่ยังอยู่ในระดับที่สูง จึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดไม่ได้ประมาท ยังคงความเข้มข้นในการตรวจโรค พร้อมทั้งเตรียมรองรับการแพร่ระบาดในระลอกสอง ผมธิดาทิพยานนท์ รายงานค่ะ
กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ประสานมหาวิทยาลัย เจ็ดสิบสาม แห่ง เตรียมความพร้อมจ้างงาน และพัฒนาทักษะบัณฑิตจบใหม่ และประชาชนในพื้นที่ สามพัน ตำบลทั่วประเทศ รวม หกหมื่น ตำแหน่ง ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมเปิดเผยว่า หลังจากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบวงเงินกู้ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมระดับตำบล หรือโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนของแต่ละพื้นที่แบบบูรณาการ กับสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ จากนี้ไปจะประสานงานกับมหาวิทยาลัยทั้ง เจ็ดสิบสาม แห่ง เพื่อเตรียมการทำงานในพื้นที่เป้าหมาย คาดว่าจะเริ่มดำเนินการช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อให้เกิดการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ นักศึกษา และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ จำนวน สามพัน ตำบล ตำบลละ ยี่สิบ คน รวมทั้งหมด หกหมื่น ตำแหน่ง ระยะเวลา หนึ่ง ปี ใช้งบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท
งบประมาณก็จะมีสองส่วนครับงบประมาณส่วนหนึ่งก็คืองบประมาณที่ใช้ในการทำให้เกิดการจ้างงานนะครับที่สิบอัตราต่อตำบลครับแล้วก็งบประมาณในการที่จะพัฒนาทักษะให้กับผู้ที่ได้รับการจ้างงานนะครับโดยเฉพาะทักษะสำคัญสี่ด้านด้วยกันซึ่งจะทำให้สามารถปฏิบัติงานในพื้นที่งบประมาณส่วนที่สองเนี่ยนะครับเป็นงบประมาณที่ใช้ในการที่จะพัฒนากิจกรรมต่างๆที่สำคัญของแต่ละชุมชนนะครับก็ขึ้นกับว่าข้อมูลทางวิชาการจากการศึกษาวิจัยและก็ทำการวินิจฉัยปัญหาของชุมชนนั้นเนี่ยจะใช้วิธีไหนครับ
โอ้ย พอบ่นี่ โอ้ย เมื่อย
สำหรับความคืบหน้าการดำเนินโครงการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ และผู้ว่างงานจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ช่วยเพิ่มทักษะผู้จบการศึกษา และบรรเทาปัญหาผู้ว่างงานในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา หลังจากนี้จะพิจารณานำผู้ที่ได้รับการจ้างงานในระยะแรกเข้าโครงการระยะที่สองต่อไป
ด้านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเดินหน้าโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น
เข้าไปเลย
เพิ่มจ้างงานกว่า หมื่นห้าพัน คน จากเงินกู้ภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ นายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ขอความร่วมมือเทศบาลทุกแห่งดำเนินโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยขณะนี้สำนักงบประมาณได้จัดสรรงบประมาณสำหรับดำเนินโครงการกรอบวงเงิน หนึ่งพันแปดสิบ ล้านบาท ให้ทุกจังหวัดแล้ว สำหรับโครงการอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น แบ่งดำเนินการ สอง ระยะ ระยะแรก จัดฝึกอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลาง เจ็ดสิบ ชั่วโมง ภายในเดือนตุลาคมนี้ จากนั้นเป็นช่วงการปฏิบัติงาน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะจ่ายค่าตอบ